ตำนี้เนาะบ่ได้เป็นคนมาสาธุ
อ่าสิโมบุญสิโมบุญน้ำบ่อเตียงก่อน
ทำบุญบ่ได้บักบ่ได้แบนเด้อพี่
โมบุญนะบ่เตียงเด้
อ่
น้องเด้อโด
อโดย
า
เอาบุญน้ำกันเด้อ
ยเอาบุญนำกันเอาบุญนำกันแล้วแต่ศรัทธาเด้อพี่น้องเด้อ
โดย
ขอให้ได้บุญ
ขอให้ถูกหวยสี่ร้อยล้านเด้อ
สาธุ
โอ้ย
ขอให้ร่วมรวยคือบ่เตียงนี่เด้อ
นี่
กราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ฮักแพงกันเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ๋ยทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าอยู่ทางต่างประเทศเนาะ อ่ากราบสบายดีแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของแม่น้องมินตาเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องเอ๋ยอ่ามาพบพ้อกันวันนี้แม่น้องมินตาเดินทางเข้ามาที่หมู่บ้านโคกใหญ่พี่น้องเอ๋ยเนาะ อ่าตอนนี้ก็มาอยู่เฮือนของป้าพี่น้องเอ๋ย อ่าป้าน้ำเนาะหรือว่าอ่าป้าแก้วเนาะอ่ากะสิมาช่วยเพิ่นอ่า อ่าจัดแจงขนมพี่น้องเอ๋ยสินะเพิ่นสิเฮ็ดโรงทานเนาะอยู่ที่อ่าวัดบ้านโคกใหญ่พี่น้องเอ๋ยเพราะว่ามื้อนี้ก็เป็นอ่ามื้อบุญเนาะบุญเดือนสามออกไม้สามค่ำพี่น้องเอ๋ยก็เป็นฮีตของประเพณีเนาะของหมู่บ้านพี่น้องเอ๋ยเพราะว่าแต่ละปี อ่าแต่ละปีเนี่ยเพิ่นก็จะได้จัดงานแบบนี้ทุกๆปีพี่น้องเอ๋ยอ่าสิเป็น เดือนสามออกไม้สามค่ำแล้วเพิ่นจะเฮ็ดบุญของข้าวเนาะ บุญกองข้าวเป็นบุญฮีตของประเพณีหั่นแหละพี่น้องเอ๋ยเพิ่นเฮ็ดมาทุกๆปีเลยพี่น้องเอ๋ยอ่าสำหรับมื้อนี้ก็แม่น้องมินตาก็สิได้มาช่วยทางป้าเพิ่นเนาะจัดแจงอ่า ของที่เพิ่นจะไปเฮ็ดโรงทานอยู่ที่วัดแหละพี่น้องเอ๋ย อ่าจังใดก็แม่น้องมินตาขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะที่เข้ามาติดตามรับชมขอให้ทุกคนได้บุญกุศลแล้วก็อนุโมทนาบุญนำกันพี่น้องเอ๋ยมื้อนี้เนาะจังใดก็ขอให้ทุกคนได้บุญนำกันเนาะอาจังใดก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปติดตามรับชมภาพบรรยากาศพี่น้องเอ๋ยสิจัดแจงขนมกะเกียมก่อนเนาะ โอเคเข้าไปนำกันพี่น้องเอ๋ยอ่าตอนนี้ก็กำลังพากัน เอาข้าวจี้พี่น้องเอ๋ยข้าวจี้ใส่นม ข้าวจี้ใส่นมกะเกียมไว้เพราะว่าเวลาลงไปวัดแล้วคนจะหลายเนาะยัน จัดแจงบ่ทันหั้นนะพี่น้องเอ๋ยก็เล่าอ่ะก็เลยกะเกียมไว้ค่ะ เราจะใส่นมแล้วก็ใส่กล่องไว้พี่น้องเอ๋ย
มันมัน เออพ่อเจ้า
งานบุญเดือนสามเด้อพี่น้องเอ๋ยเนาะ บุญเดือนสามออกไม้สามค่ำเป็นงานบุญประเพณี ของหมู่บ้านโคกใหญ่เพิ่นจะเฮ็ดแบบนี้ทุกๆปีพี่น้องเอ๋ยถ้าว่า
อ่ะ
อ่า
ใส่นมแล้วก็สิบ่
เดือนสามแล้วเพิ่นก็จะ
ที่ว่าถุงยางนี่ก็
ออกไม้สามค่ำแล้วเพิ่นจะเฮ็ดทุกๆปีเลยพี่น้องเอ๋ย
ถ้าว่า สิลงไปเลยมันก็สิบ่
โอ้ย
อื
กินเด้อเพิ่นเพิ่นให้กินกายมานี่บ่ได้ให้กินได้เพิ่นว่า
<laughs> ได้กินแต่มื้อนี้บ่ มาบุญน้ำกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะขอให้ได้บุญกุศลน้ำกันพี่น้องเอ้ย เพราะว่าที่อยู่ภายในหรือว่าอยู่ต่างประเทศเนาะที่ติดตามรับชมอยู่ตอนนี้
นุ่มกับนุ่มเฒ่าแล้วมันสิบ่ออกคือกันได้มื้ออื่น
อ่าทางนั้นยังจมอยู่
เออ
<laughs>
มันจะห่วยแล้ววะ
โอ้ยเฮานี่
ก็มาช่วยกันหลายๆคนพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเนาะ
หากะครึ่ง
หลายคนมาช่วยกัน
อาบุญน้ำกัน
ทำบุญเลยเอาบุญน้ำกัน
อันนี้ก็สิเป็นทุนของทางป้าเพิ่นพี่น้องเลยเนาะ ทางป้าน้ำเพิ่น พี่น้องมินตาก็มาช่วยอาบุญพี่น้องเลย
เห็นอยู่
<laughs> มาช่วย
เอาบุญน้ำก
ได้บ่จักได้ฮะ
อาบุญ
ันเนาะ
ตาเฒ่าเห็นอยู่จักได้
ทำลงทาน
ฮะ
ว่าอยู่
เลย
ใส่ทางหันบ่
เลย
บ่แล้ว
เด้อันเด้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 เห็นเบิด
ว่าเพิ่นเราอยู่เฮือนผู้ใด
ฮะ
เราอยู่เฮือนผู้ใด
เห็นเบิดสุคนเนาะอาบุญน้ำกัน
กินบ่ฮะ ไม่กินได้ไหม อันนี้ยังเตงให้
เออกินไม่ยากเนาะ
ให้เพิ่นอันนั้นนะบ่เนี่ย
เอิ้นกินให้แล่นข้าวเพิ่นว่า
นอนเลย
นอนเลยเนาะ
เอิ้นกินแล่นข้าว
เอาขางวางใส่นมในปาก
เอาเอาทั้งนุ่มนั่นลงถือว่าเอาตัวเขาใส่นุ่มเลย
เอาทั้งนมอันง่ายหนาขึ้น
อืมมันจะบ่ออก
ก็จังบ่เคยออก <laughs> มันก็จะมันคนนอนน้ำอ่าน้ำลายไหลเลยเนาะ
ไปสิกินแต่บ่มีฮอดนุ่มแล้วเนาะ
เนี่ยมันจะบ่เปื้อนเนาะให้ทางสบาย
กล้าเกียมพี่น้องเอ้ยกล้าเกียม
มันมาสิมาขายซอย
หลายคนช่วยกันอยู่ดอกเนาะบ่ยากเนาะ งานบุญกองข่าวบุญเดือนสามนี่ก็หลายๆหม่องหลายๆบ่อนเพิ่นก็ กล้าเกียมพี่น้องเอ้ยบางบ่อนเพิ่นก็เฮ็ดก่อนเดือนสามก็มีเนาะเพราะว่าเป็นบุญกองข่าว บุญกองข่าวนี่เพิ่นจะเฮ็ด
อ่อนแล้วเฮ้ยบ่
อ่าทุกๆปีเลยทุกๆหมู่บ้านพี่น้องเอ้ย
ตัวไปว่ามันเขาแก้อ่อนตัวอ่อนแก้เอาตัวอ่อน
เอ้าระวังเด้อชับโกงกันเด้อใช้เด้อ
อ่า บ่ฮู้ว่าทางฝั่งไทยเคยมีหรือบ่พี่น้องเอ้ยเนาะมีคือกันอยู่บ่
มันมีใส่เด้อ ถุงยางน้อยเจ้าว่าเบิดเท่านี้จ้ะบ่
ทางฝั่งลาวเฮาน่ะมีทุกๆหมู่บ้านเลยพี่น้องเอ้ย
ไป ไปซื้อเอาอีก
ใส่ซ้ำน้ำไม่ดองว่าตัวนี้
โอ้
มื้อเช้านี้แม่น้องมินตาไปร่วมยินดีกับน้าบ่าวเพิ่นซื้อรถใหม่พี่น้องเอ้ยก็หลายๆคนก็คอมเมนต์เข้ามาเนาะว่า
หลายอยู่
โอ้ราคารถคือแพงแท้ว่าซั่น แพงได้พี่น้องเอ้ยรถอยู่ทางฝั่งลาวน่ะเนาะ อ่าเพิ่นซื้อน่ะราคา แปดหมื่น บาทพี่น้องเอ้ย
เอาถุงไว้มาลูก
แปดหมื่น บาท แปดหมื่น บาทเงินบาทไทยเนาะ
โอ้ยยังเราลูก
ถ้าว่าไล่เป็นเงินกีบแล้วนะห้าสิบสองล้านพี่น้องเอ้ย
เอามาเบิ่นเอามา
เพราะว่าเมื่อวานนี่เรทเงินน่ะ หนึ่งพัน บาทน่ะต่อ หกแสนห้าสิบพันกีบเนาะ มื้อนี้บ่ฮู้ว่าสิเท่าใดบางมื้อก็ขึ้นลงๆหั้นนะพี่น้องเอ้ย
เออเพราะว่าสิถามอยู่ใครได้รถใหม่นะ
อ่าน้าบ่าวบ่าวทองดีเด้
บ่ เอาเนาะ
เพิ่นได้รถใหม่
ท่านบอกข่อยว่ารถเจ้าบ่ซื้อใหม่บ่วะ
โอ้แม่มินตาบ่มีเงินซื้อดอก <laughs> บ่ได้ไปทำงานทางฝั่งไทยคือเพิ่นเนาะ เพิ่นน่ะทางลูกสาวลูกชายไป
อ้าว่ะ คือมาคักแท้รถไถเพิ่นนี่ว่ะ
โอ้ของแท้เลยเด้อฮะ ของแท้เลยเพิ่นซื้อ
โอ้
แปดหมื่นบาทพุ่นนี่
ป้าโต
แปดหมื่นบาทไทยพุ่น
บ่ได้น้ำเพิ่นเนาะเฮา
นั่นแหละจังหวะแพงอะไร
ตัวนั้นน่ะเพิ่นบ่ได้ใส่ถุงยางเลย
อืม
เพิ่นใส่
ทงทงเธอได้ป้าน้ำซื้อนี่
ถุงสิบพัน
ทงสิบพันกีบพี่น้องเลยโอ้กะกะธรรมดาอยู่ได้นี่เนาะแต่ขอขอบคุญขอบคุณนะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะ
ไปถุงน้อยไปถุงน้อย
ที่คอย support แล้วก็คอยให้กำลังใจเด้อทุกคนเลย ขอให้ได้บุญกุศลน้ำกัน อ่าไปเบิ่งจุดที่เพิ่นจะวางเครื่องก่อนพี่น้องเลย อ่าตอนนี้คนก็กำลังหลั่งไหลกันเข้ามาเนาะ หลายหลายพี่น้องเลย คนกำลังหลั่งไหลกันเข้ามาตอนนี้ก็ได้ เพราะว่าตอนนี้ก็ประมาณอยู่บ่าย สองบ่ายสามแล้วทุกคนเลยโอ้
โอ้
หลาย
ว่า บัดนี้ค่ะ
เอามองนี่บ่
เอ่อที่เรา
เอาบ่นี่เว้ย
เอาห้อง เอ่อตั้งคารวะเจ้าพี่น้องเด้อ เออ
อันนี้จะเป็นวัดอ่า
ให้
บ้านโคงใหญ่พี่น้องเลยเนาะ
เออเอา เอามาพี่น้องเนาะขึ้นมาทั้งพระองค์ทำในพี่น้องเอาเด้อ
อยู่หมู่บ้านโคงใหญ่คนก็สิหลายหลายเด้
เออ เบาเรียกทั้งลม เออก็จะให้คุณว่าทั้งพระองค์ท่านมาเข้าสู่เป็นที่ เอ่อทางด้านศาสนาการมีโอกาสไหว้พระรับ
เหลียวหาเจ้าของบ่เห็นพี่น้องเอ้ยคนหลายโพด
ไก่ เนี่ยเอาเอาน้ำนะ
มาพี่ลูกมาพี่ อันนี้ก็สิเป็นไม้พี่น้องเลย
อันนี้
เก็บเงินใส่เนาะโมน้ำเพลิน
อยากขอ
คนละเล็กคนละหน่อย
ประจำสำคัญเนาะ จนสมณีนเด้อ สมณีนวัดบ้านโค
อยู่บริเวณวัดเด้อ
เออเอาน้ำขึ้นมาทางครูบาให้เด้อเด้อ
สบายดีสวัสดี
ม
บอกให้น้ำเลย
ีกองตุ้มกองหางพร้อมเด้อพี่น้องเลย
เนาะเออเอาน้ำ
มาสองมือแล้ว
เนาะ เออ
ได้ข่าวว่ามีบุญก็อยากมาเลยจ้ะ
เลยก็พาชุ่มพี่น้อง
เป็นจังได๋ม่วนอยู่บ่
พาชุ่มมีพี่น้องว่าขึ้นมาทางพี่ละพี่น้องเอาเนาะ
เกือบเกือบเสียใจไม่ได้มา
โอ้
เออพาชุ่มพา
ย
ถ้าบ่ได้มาจะเสียใจตลอดชีวิตเลย
ชุ่มหมอนภพ
โอ้
แต่ละศรัทธาเด้อ
ม่วนมากบ่อยากเมื่อบ่อยากนอนเลยจ้ะ
เพราะว่าจะได้เข้าสู่พิธี
บ่อยาก
อยากเบิ่งตลอดเลย
เอ่อ โครงการสวดพระเนตามุ
บ่อยากกลับแล้วว่าซั่น
มุลีพี่น้องเฮา
บ่กลับบ่กลับ มื้อแรกก็สิเบิ่งต่อจ้ะ
เสียหมอเสียหน้าห้านเนาะบ่แรงเนาะ
แม่น
เจอกันอยู่ที่ หน้าห้านเด้อมือแดงอยู่เนาะ
ฮะ เสียหยังก่อน
เจอกันอยู่ที่เชียร์หน้าห้าน
เสียหน้าห้าน
เฮ็ดอะไรเสียหนะฮะเสีย
พ่อหน้าห้านหมอลำเรื่องเลย
จ้าจ้าจ้า เต็มที่เต็มที่มื้อแรกน่ะ
เออจัด
จัดเต็มมื้อแรกน่ะจัดเต็มหมอลำ
จัดเต็มที่
หมอลำอะไรนะหมอลำหยังกะจ้ะ
คณะหงฟ้าบ่
คณะ
อืม
ฟังชื่อกันนั่นเลย
เพิ่นมาแต่ทางฝั่งไทยพุ่นบ่ อันคณะบ่ลำเรื่องนะแม่นบ่
จักแล้ว หมอลำเล่าให้ไทย่จ้ะ
บ เพิ่นว่า
ลาวนี่บ่
อยู่ลาวเฮานี่แหละคือ
โอ
ป๊า
ว่าบ้านนี่
้
ด
ยังบ่รู้ลืม
ยังท่านเด้อจ้ะใครด่วนคลิปอยู่ยังท่านมือแรกน่ะ
อ๋อ
ข้ามมาเลยเด้อทักหาแม่จีน่าเลยเดี๋ยวไปรับอยู่สะพานจ้ะ
อ๋อยังทานอยู่เนาะ
ท่านท่านมีเวลาอีกหลายจ้ะมามวนน้ำกันบ้านโคก
เลยเลย พี่จีน่าเพิ่นว่าม่วนหลายพี่น้องเอ้ยหิมาเด้อผู้ใดยังบ่ได้มา
แมน บ้านโคกเซโนโอเคค่ะ
อ่า
เซโนโอเคเลยมานี่
ยินดีต้อนรับวันนี้
ยินดีต้อนรับนะคะ สู่บ้านโคกค่ะนะคะ ป้าคนหลาย
ตอนนี้กำลัง
เตกบึ้มบึ้มอยู่เตกบึ้มบึ้มคนอ่ะ
เขาเพื่อตู้ข้ามคุณอะไร
สิลงเงินทุกคำบ่
พี่จีน่าไปเยี่ยมน้องเต้าแล้วบ่มื้อนี้
แม่ ไปแล้ว
โอ้ โอ้
ลูกสาว
เออ
ดีใจว่าสันกระโดดหาบึ้มบึ้มพอน่ะ
เพิ่นน่ะนาย
แม่จีน่ามาน่ะหาเบิดมือมาเลยนะ
โอ้เพิ่นดีใจว่าแม่จีน่ามา
ดีใจได้ยินข่าวหาหาแบบ
โอ้
วิ่งหาเห็นผมสีชมพู
โอ้
จำได้กระโดดบึ้มหาเลย
จำได้เนาะ
จำได้ ดีขึ้นแล้ว
หาเที่ยวให้สนุกเด้อพี่จีน่าเด้อเลย
จ้าจ้าเดี๋ยวรอแห่รอแห่พร้อมกันเนาะ
จ้
จ้าจ้า
รอแห่ค่ะรอแห่รอแห่
า
เลย
ปาค่าล่มก่อนมานี่
<laughs> ไปหาข่าวล่มข่าวล่ม
จ้าสบายดีสบายด
โดยสบายดีี เที่ยวให้สนุกเด้อพี่จีน่าเด้อ
ถ้าไปล่อมองไหนมันต้อง
อ่าพี่น้องเอ๋ยกำลังก้าเกียมตอนนี้ก็ได้
โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ
หมู่บ้าน
ป้ามียังอะนะ
หมู่บ้านโคกใหญ่พี่น้องเอ๋ยเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตเนาะ
ทีมงานของบ่เตียงบ่ โอ้
กำลังก้าเกียมตอนนี้ก็ได้พี่น้องเอ๋ย อันนั้นก็สิเป็นทีมงานน่ะนะ
ต้นคือรกแท้นี่
บ่อเตียงทองพี่น้องเอ๋ยบ่อเตียงทอง Channel เนาะ เป็นบ้านยูทูบเบอร์เลยกับแม่นพี่น้องเอ๋ยหมู่บ้านโคกใหญ่นี่อู้หลายสุดยอดเลย
แม่น
ยูทูบเบอร์หลายข้อมูลในประเทศลาว
หลายคัก
แม่นเพราะว่าปิ่นกล้องไปทางไหนมีแต่ยูทูบเบอร์เบิดเลย
หลายหลาย ยูทูบเบอร์เบิดบ้านเลยพี่น้องเอ๋ย
จะสิเบิ่งไผเบิ่งไผติ
อ่าวันนี้
แม่น บางทีเฮาอาจสิบ่ได้เข้าไปก็อาจสิว่าบ่คุยก็บ่แน่เนาะ
โอ้สึกดีใจหลายพี่น้องเอ๋ยได้มาร่วมทำบุญน้ำเพิ่นเนาะปกตินี่กับปีแล้วนี่กับบ่ได้มาน้ำเพิ่นดอกพี่น้องเอ๋ย
เอาบอกกล้าว่าเพิ่นแม่นเพิ่นบ่นำเขาส่งน้อย
แม่น
อ่าปีนี้นะแม่น้องมินตาก็มีบุญหลายเนาะ
บ่กล้าทักเพิ่นซ้ำ
บ่กล้าไปทักตัวไปแม่ตัวกะ
ได้มาทำบุญร่วมเพิ่นแล้วก็ได้สิได้มา
โอ้ยย้านเพิ่นบ่ทักนำเนาะ
อ่าช่วยทางป้า
โดย
แจกขนมน้ำพี่น้องเอ๋ย ตอนนี้ก็รอเพิ่นเข้าสู่พิธีอยู่เนาะตอนนี้ก็ได้
คุณแม่จีน่าจะถูก
หลายๆหม่องหลายๆบอนก็
เรียกแม่จีน่าแต่งหน้าคนไงงาม
กำลังหลั่งไหลกันลงมาพี่น้องเอ๋ยเพราะว่าบ้านหมู่บ้านโคกใหญ่นี่ก็
ได้ไปถ่ายกันแล้วมานะ นั่งเต้านั่งบ่แจก
ประมาณอยู่ เจ็ดแปดร้อยหลังคาคนใดพี่น้องเอ๋ยกว้างกว้างเนาะบ้านเพิ่นนี่ก็ได้
น้องเต้านั่งอยู่บ่แจก
เออเออ เจ้าอยู่เฮือนมาตอนแรงน่ะ
อยู่ไปยัง
เขาสิเข้าเอาเงินนะ
คุณอยู่แต่ละมุมละเจคนหลายแห้งพี่น้องเอ๋ยมื้อนี้
ตำนี้เนาะบ่ได้ถือเงินลงมาสาธุ
อ่าสิโมบุญสิโมบุญน้ำบ่เตียง
ทำบุญ
โมบุญ
ก่อน
บ่ได้บักบ่ได้แบนเด้อพี่
นะบ่เตียงเด้
อ่
น้องเด้อโด
อโดย
า
เอาบุญน้ำกันเด้
ยเอาบุญน้ำกันเอาบุญน้ำกันแล้วแต่ศรัทธาเด้อพี่น้องเด้อ
อ โดย
ขอให้ได้บุญ
ขอให้ถูกหวยสี่ร้อยล้านเด้อ
สาธุ
โอ้ย
โดย
ขอให้ร่วมรวยคือบ่เตียงนี่เด้อ
โอ้ย
โดย
เราบ่ได้รวยดอกไปก็ได้
โดย
โดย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 
อ่าบ่เตียงเพิ่นมาแผ่บุญพี่น้องเลยนะ แผ่บุญนำ
ไปบ่ทันบ่ บ่เตียงไปไว้พุ่นนะนี่ ภาพบรรยากาศเนาะตอนนี้ก็ รอพี่น้องเอ้ยรอ ยังเพิ่นสิแห่แห่คนแห่บวชแห่คนแห่บวชเนาะ
เอาบุญก่อน บ่ตูนเจ้านักบ่นั่นน่ะ นักแล้วบ่ตูน อ่านักเงินอะลีบาดนี้ จนล้นเนาะ
มาว่าตามเก็บน้ำนี่
<laughs> ทีมงานบ่อเตียงเพิ่นอานา หาแพอุปโมทนานำพ่อแม่ประชาชนพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ เพิ่นก็ สร้างกองบุญพี่น้องเลย ตอนนี้ก็กำลังกะเกียม รอทางครูบาเพิ่นพาแห่บทอานะแห่แห่อ้อมวัดเลยพี่น้องเลยเนาะ กำลัง เต้าโฮมกันพี่น้องเลยตอนนี้ก็ได้ อ่าจากอ่าเชิญชวนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี มาบูน้ำกันเด้อทุกคนเลยเนาะ อ้าพ่อพี่น้องเลย เป็นยังไงลูกม่วนบ่ เพิ่นจ้านา พากันแห่ขบวนพี่น้องเลยเนาะ คนก็หลายหลาย นี่นี่นี่ตาน้ำตาน้ำตาน้ำ เอาพี่ลงเงียบเข้ามาเงียบเข้ามา มินตา สบายดีป้าลุงก่อนลูก ไอ้ล่ะว่านข่าวว่าว่าน
เอา เลขเข้ามาเลขเข้ามา
มาเนาะเข้ามา
เลขเข้ามาเลขเข้ามาคนละก้อนคนละก้อนพี่น้องเอ้ยผู้น้อยผู้ใหญ่ได้ผู้ละก้อน แมน โอเคพี่น้อง ถึงเวลาแจกกัน อ่ะ วันนี้กับทีมงานได้มาแจกข้าวจี้ ข้าวจี้ให้น้องเขาหลายคนพี่น้องเอ้ย
ไปแม่ไงเลยค่ะ
โอเคโอเค คนละก้อนคนละก้อนคนละก้อน
แม่นปะ
หลายอีหลีพี่น้องเนาะ บ่ว่ากันพี่น้องเอ้ยว่าซั่นเนาะ ขอขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อเนาะ ทาง เอฟ ซี จากทางไทยเนาะ แก้วบ้านเฮาพี่น้อง
ขากระจก
มาเด้อมาเด้อ มาเด้อ คนละก้อนคนละก้อน
ไข่ย่านี่เด้อทางหลังนี่เด้อ
อยากเข้ามาใกล้ก่อน
มาเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อสองตาดูสองหูฟังสองขาก้าว สองมือยกมือมาเลยพี่น้องเด้อเจ้า เป็นจังไดก็ขายให้เบิดมานี่ขึ้นมา มาเด้อซื้อข้าวจีเด้อพี่น้องซื้อข้าวจีเด้อ
เอาทองไม่ใช่มาตู้ได้ค่ะ มาลูกร่ำรวยร่ำรวย
ยังหลายเด้อพี่น้องเด้อยังหลายอยู่พี่น้องเด้อ
ขอบใจจ้ะ
ผู้เฒ่าก็อยากไร คนบอกเขาเขาผู้เฒ่าก็อยากอยู่ เอาไม้เพิ่นแน่
ปลาเขาปลาเขา
ไม้เพิ่นแน่
มาให้เพิ่นแน่
นี่นี่นี่ นี่ โอ้ ชมเชยชมเชย สองคนก็ได้
ก็ว่าพ่อ
บ่มีไม้
มีไม้มีไม้บ้านน้อง
เอาเอาโอนๆแบบนี้แหละ ใส่นม
จักร้อย
โอ้หลายร้อยอยู่
โอ้ไม่ใหญ่เขาได้หรือเปล่าล่ะโอ้ เจ้า
ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่น
มีแห้งได้แม่ไม่ใหญ่เด้อ
อ่าหลายผู้หลายคนมือนี่ อ่าใจเย็นๆใจเย็น
เอาเอาขอบใจเด้อพี่น้องเอ้ย เป็นจังไรผู้มีลูกหลายเนาะ
ก็เห็นในปลาต้มแล้วก็
มาเข้ามา มาพอกับสี่กันแก้ว มาให้ลูกขนาดแน่ ได้แต่คนแต่คน นี่เฮ้ยมาลูกขนาดแน่ ได้แล้ว
ตอนนี้กำลังแจกข้าวจีกันพี่น้องเอ้ยเบิดไปหนึ่งแก๊สเนาะ สองแล้ว เบิดไปสองแก๊สแล้วพี่น้องเอ้ยตอนนี้กำลังแจกข้าวจีกันพี่น้องเอ้ยเบิดไปหนึ่งแก๊สเนาะ
ยังอีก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 
สองแล้ว เบิดไปสองแก๊สแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs>
อ้าตกพี่น้องเอ้ย ประมาณสิบกว่านาทีเนาะข้าวเดียวนึง บึ้มบึ้มเข้าพี่น้องคนหลาย คนหลายเอามาอีกประมาณสี่หาแก๊สนี่ก็ยังสิบ่พอพี่น้องเอ้ยมันคนหลายเนาะ ก็ สำหรับ อ่า มื้อนี้เนาะก็รู้สึกดีใจพี่น้องเอ้ยได้มาร่วมทำบุญน้ำเพิ่นเนาะได้มา ช่วยทาง <coughs> ป้าเพิ่น แจกขนมว่าซั่นซะเนาะให้พ่อแม่ประชาชนที่มาทำบุญอยู่ใน อ่างานบุญพี่น้องเอ้ยงานบุญนะนะของเขาเนาะ ก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าทุกๆปีเพิ่นได้เฮ็ดแบบนี้เนาะ ก็เมื่อปีนี้เป็นปีพิเศษว่าซั่นซะเนาะได้มา อ่าแจกโรงทานร่วมเพิ่นพี่น้องเอ้ย ก็สิประมาณนี้เด้อเนาะสำหรับคลิปนี้แม่น้องมินตราขอขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องเอ้ยที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะ อันใดบ่สมมาพาควรก็กราบขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ย ไปพบกันในอีกคลิปต่อไปเด้อสำหรับคลิปนี้สบายดีสบายดี